วันนี้นะคะก็จะเป็นหนังสือเสียงจากเรื่อง CEO สอนรวยนะคะ แบบยั่งยืนแล้วก็ไร้ขีดจำกัด โดยหนังสือนี้นะคะ เขียนโดยภัทรชละแพทย์นะคะ เป็นของสำนักพิมพ์ไพลินนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นก็มีนะคะ ราคาไม่แพง สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ บทที่หนึ่งนะคะ ก็จะพูดถึงวิถีแห่งผู้ชนะนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ จะเริ่มจากคำคมที่ว่าการชนะใจตนเองเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ ซึ่งเป็นคำกล่าวของเพโตร นักปราชญ์ชาวกรีกที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดนักปราชญ์ของโลก เคยกล่าวไว้มาหลายพันปีแล้วนะคะ ก็เป็นประโยคอมตะที่ยังใช้ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ ในหนังสือเล่มนี้บอกว่าการชนะใจตนเองนี้เป็นเรื่องสำคัญ และเป็นเรื่องแรกที่ต้องพูดถึงกันก่อนที่จะไปชนะอะไรหรือชนะใครก็ตามในโลกใบนี้ หากเราเพียงแค่คิดไปในทางลบหรือว่ามองโลกในแง่ร้ายเสียก่อนทั้งๆที่ ยังเป็นความคิดในสมองของเราทั้งๆที่เรายังไม่ได้ลงมือทำเลยทำนองที่ว่าเราไม่น่าจะทำได้เราไม่น่าจะพอมันเกินความสามารถของเราคู่แข่งเก่งมากใหญ่กว่าเรามากเราไม่มีทางสู้เขาได้ถ้าคิดแบบนี้นะคะเจ้าของผู้เขียนเขาแนะนำว่าให้โยนความคิดลบๆนี้ทิ้งออกไปจากสมองทันทีจากนั้นให้ลองสูดลมหายใจแห่งชัยชนะเข้าไปใหม่แล้วบอกกับตัวเองตั้งแต่วิธีวินาทีนี้ไปเลยว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เราทำไม่ได้เราทำได้ทุกเรื่องเราคือผู้ชนะถ้าเราคิดว่าเราชนะก็ไม่มีอะไรหรือใครหน้าไหนทั้งนั้นที่จะมาหยุดเราได้อีกแล้วนะคะ ในโลกของการทำธุรกิจวันนี้เต็มไปด้วยการแข่งขันที่สูง เกือบทุกธุรกิจนั้นย่อมมีเจ้าตลาดหรือคนทำมาก่อนแล้วทั้งสิ้น หลายคนที่คิดว่าจะเข้ามาในโลกธุรกิจ แต่แค่คิดก็อาจจะท้อใจเมื่อเห็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งหรือมีมากมายในตลาด อาจเพราะยังขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ยังไม่แน่ใจหรือลังเลว่าสิ่งดีๆหรือผลิตภัณฑ์ที่คิดไว้จะเป็นจริงได้หรือไม่ รวมถึงสิ่งรอบข้างที่จะพาให้ใจเสียได้ง่ายๆ หลายเหตุผลที่บางครั้งเราอาจจะคิดไปเองล่วงหน้าทั้งๆที่ยังไม่ใช่เรื่องจริง สิ่งแรกที่คุณต้องชนะให้ได้ก็คือชนะใจตัวเองให้ได้ เราต้องยกใจของเราขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ก้าวข้ามข้อจำกัดต่างๆ ที่บางครั้งเราเองนั่นแหละที่เป็นผู้ตั้งกำแพงนี้ขึ้นมา ประเภทที่ชอบอ้างเอาเรื่องส่วนตัวมาตั้งกำแพงขวางทางสำเร็จ ประเภทยังไม่มีประสบการณ์เพิ่งเรียนจบเรียนมาไม่สูงไม่มีทุนไม่รู้จักใคร ธุรกิจนี้มีคนทำมาก่อนแล้ว หรือยังไม่เคยมีใครทำได้สำเร็จ อายุมากเราเป็นคนสมาธิสั้นร่างกายไม่พร้อมเวลาไม่ค่อยมี และยังมีอีกสารพัดเรื่องที่เราชอบยกมาอ้าง ที่เรายกมาปิดกั้นความสำเร็จของตัวเองเกือบทั้งสิ้น เราต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้เสียก่อนว่า เรื่องเหล่านี้เป็นเพียงข้ออ้างที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก วัยรุ่นแสนล้านตัวจริงของโลก ไม่เคยคิดว่าตนเองอายุน้อยที่จะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ระดับโลก ไม่เคยคิดว่าในโลกไอทีมีคนชื่อบิล เกตส์ รุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ยืนเป็นยักษ์ใหญ่ เป็นอะไรที่ไม่มีใครโค่นล้มทางธุรกิจได้ มาร์คก็ไม่ได้คิดว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่รุ่นพี่คนนี้ทำในช่วงนั้นเป็นสุดยอดของโลกที่ไม่มีใครทำได้ดีกว่านี้อีกแล้ว เพราะเขาไม่ได้เอาเรื่องเหล่านี้มาปิดบังความสำเร็จเฟซบุ๊กของเขาจึงเกิดขึ้น และลบทุกสถิติที่ใครเคยทำมาก่อนอย่างราบคาบในหลายสถิติ ทำให้เขาประสบความสำเร็จกลายเป็นมหาเศรษฐีถือว่าอายุน้อยที่สุดในโลก ลาธาน ทาทา ประธานทาทากรุ๊ป ถ้าเขายังเชื่อว่าคนอินเดียไม่สามารถจะทำรถยนต์แข่งกับพวกอเมริกัน และญี่ปุ่นหรือชาติอื่นได้ เขาคงไม่พาทาทากรุ๊ปกลายเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ผู้ผลิตรถยนต์ที่ประสบความสำเร็จของโลกหรอก คุณธนินท์ เจียรวนนท์ เจ้าสัวไร้เทียมทาน ผู้นำแห่งเครือซีพี หากเชื่อในคำแนะนำของผู้บริหารท่านหนึ่งที่บอกทำนองที่ว่าให้เลิกร้านสะดวกซื้อแนวใหม่ที่เริ่มดำเนินกิจการเพราะขาดทุน อีกทั้งเครือซีพีไม่ถนัดค้าปลีกเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ก็คงไม่มีมหัศจรรย์ค้าปลีกเซเว่นอีเลฟเว่น ร้านอิ่มสะดวกชั้นนำของเมืองไทยที่มีมูลค่าการตลาดกว่าแสนล้านบาทในทุกวันนี้ คุณทองมา วิจิตรพงษ์พันธ์ วิศวกรและผู้รับเหมาก่อสร้างไฟแรงในอดีต ถ้าเขายอมแพ้ ถอดใจในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ตอนเริ่มต้นพบแต่คำว่าขาดทุน และไม่กล้าคิดที่จะลุกขึ้นมาหาจุดแข็งในธุรกิจที่เขาทำจนสู้กับเจ้าของตลาดอสังหาริมทรัพย์ได้เมื่อหลายปีก่อน วันนี้คงไม่มีชื่อเขาในฐานะคนที่รวยหุ้นที่สุดในประเทศนี้ และเป็นเจ้าของกิจการพฤกษาเรียลเอสเตทเบอร์หนึ่งของธุรกิจเรียลเอสเตทในปัจจุบัน ตัวอย่างที่ยกมาให้ดูนั้นเป็นหนึ่งในล้านแห่งความสำเร็จของนักธุรกิจที่เชื่อเสมอว่าในโลกของธุรกิจอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ และสถิติมีไว้ให้ทำลายเท่านั้นไม่ได้มีไว้ให้กลัว ถ้าเราสามารถสลัดตนเองให้หลุดพ้นจากกรอบทางความคิดและพันธนาการใดๆก็ตามที่จะมาหยุดยั้งเรา ใจเราพร้อมเดินหน้าอย่างมุ่งมั่นบนเส้นทางของผู้ชนะ จงพูดกับตัวเองเสมอว่าเราคือผู้ชนะในทุกวันแล้วทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เราคิด สินค้าหรือการบริการนั้นเป็นสื่อที่จะทำให้ลูกค้าของคุณพึงพอใจ ซึ่งข้อนี้อย่าคิดว่าไม่สำคัญ เพราะต่อให้สินค้าของคุณดีมีคุณภาพสูงส่ง หรือราคาถูกแสนถูกเพียงใด แต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการหรือเซโน สิ่งที่คุณทุ่มลงไปทั้งหมด หัวใจ เงินทุน เทคโนโลยี เวลา ทรัพยากรทั้งหมด ก็มีค่าเท่ากับศูนย์เท่านั้น มีเรื่องเศร้าแบบนี้เกิดขึ้นมาแทบทุกวันในการทำธุรกิจ และก็มีเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแทบทุกวันในโลกธุรกิจเช่นกัน เมื่อลูกค้าตอบรับสินค้าและบริการเหล่านั้นขึ้นมา บางครั้งมันเกิดขึ้นมาแบบไร้เหตุผลเสียด้วย ดังนั้นสำหรับกลยุทธ์การค้า หรือการบริหารแบบเดิมๆ อาจใช้ไม่ได้ผลเสมอไป ในโลกนี้ไม่มีใครรู้จักธุรกิจของคุณเท่ากับตัวคุณเอง ในหลักการบริหารจัดการหรือกลยุทธ์บางเรื่อง แม้จะยังใช้ได้ แต่ก็อาจต้องใช้เวลานานทีเดียวกว่าแต่ละขั้นตอนจะสำเร็จดังที่เราต้องการ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้ว ทำไมเราไม่ลองค้นหาทางลัดและวิธีใหม่ๆ แบบนี้จะไม่ดีกว่าหรือ หากเราได้รู้เทคนิคดีๆที่รู้แล้วสามารถใช้ได้เลย เพื่อช่วยเร่งความสำเร็จให้มาถึงเราแบบเร็วๆ ทันใจ ได้ทันที เชื่อว่านั่นแหละคือสิ่งที่หลายคนต้องการมากกว่าจะมานั่งนับหนึ่งและเดินอย่างช้าๆ หนังสือแนว How to ธุรกิจและการบริหาร ส่วนมากจะมีธุรกิจกลยุทธ์เทคนิคแบบเป็นทางการหรือเป็นขั้นเป็นตอนบอกอยู่แล้ว ถ้าหากท่านใดยังไม่เคยอ่านหนังสือที่แนะนำเทคนิคการบริหารและการทำธุรกิจมาก่อน ก็แนะนำว่าให้ลองหาอ่านให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะมันจะทำให้คุณได้รู้เรื่องของการบริหารเงินและการบริหารงาน ซึ่งขอสนับสนุนให้คุณอ่านหนังสือแนวธุรกิจให้หลากหลายเข้าไว้ เพราะแต่ละคนก็ย่อมมีความสนใจในธุรกิจที่แตกต่างกันไป และธุรกิจที่แตกต่างก็ย่อมมีเทคนิคที่แตกต่างตามไปด้วยเช่นกัน บางเทคนิคเหมาะกับธุรกิจหนึ่ง แต่ไม่เหมาะเลยกับอีกธุรกิจหนึ่ง ดังนั้นการอ่านหนังสือแนวธุรกิจหรือแนว How to หลากหลายประเภทที่เพิ่มศักยภาพในการบริหารนั้น จะทำให้คุณมองภาพโลกธุรกิจได้กว้างไกลขึ้นทำให้ได้รู้จักธุรกิจที่คุณกำลังทำแบบชัดเจนลึกซึ้งขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณเข้าใจได้ว่าคุณควรทำอย่างไร คนอื่นเคยทำอย่างไร แล้วได้ผลลัพธ์อย่างไร คุณควรใช้เทคนิคอะไร ไม่ควรใช้เทคนิคไหน หรือคุณควรหลีกเลี่ยงการทำอะไรบ้าง ซึ่งจะมีส่วนช่วยให้คุณดำเนินธุรกิจนั้นได้บนความเสี่ยงที่น้อยที่สุด กูรูทางด้านธุรกิจของโลกท่านหนึ่งเคยกล่าวว่า คนในยุคใหม่ทำธุรกิจเสี่ยงมาก ฟังแล้วดูน่าตกใจมากเลยใช่ไหมคะ คนทำธุรกิจเสี่ยงมาก หมายถึงคนที่ทำธุรกิจแบบคนคิดน้อยไปหน่อยก็คือไม่ให้ความสำคัญกับการคิดที่ต้องคิดให้มากที่สุดในทุกด้านที่เกี่ยวข้อง คนที่ล้มเหลวมักจะไม่ยอมเสียเวลาในการคิด ไม่ยอมศึกษาลงลึกในรายละเอียดถึงความสำเร็จและความล้มเหลวที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลายคนคิดว่า ต้องสำเร็จเท่านั้น แต่หลงลืมที่จะหาทางถอยหรือรับมือไหวเมื่อเกิดปัญหา บางคนให้เวลาน้อยเกินไปสำหรับการค้นหาเคล็ดลับสำคัญที่สุดของธุรกิจที่ตนเองทำ บางคนมีเพียงเงินทุนที่มาก มีเทคโนโลยีอะไรมากมาย แต่ตกม้าตายเพราะมาทำธุรกิจก็ล้มไม่เป็นท่า เพราะชอบคิด และทำอะไรตามใจตนเอง ไม่ได้ทำตามใจลูกค้า มองแต่ตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เพราะเขาอาจจะยังไม่เข้าใจว่า หัวใจของธุรกิจก็คือลูกค้า และลูกค้าจะเป็นคนชี้ขาดเองว่าธุรกิจของเราจะไปรอดหรือไม่รอด และอีกเรื่องหนึ่งที่กูรูท่านนี้บอกว่าเสี่ยงมากก็คือการทำธุรกิจแบบคนไม่รู้จักธุรกิจของตนดีพอ เรียกง่ายๆก็คือว่าทำธุรกิจแบบคนโง่ก็ได้ค่ะ ขอให้สังเกตว่าคนที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจของโลกล้วนแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่ตนเองทำทั้งนั้น หรือไม่ก็สามารถที่จะหาคนที่เชี่ยวชาญมาทำแทนให้ตนได้เป็นอย่างดี โดยที่ตนเป็นผู้ควบคุมทั้งหมด และที่สำคัญมากคือนักธุรกิจเกือบทั้งหมดที่ประสบความสำเร็จล้วนรู้จักประมาณตนเองดี ไม่ทำอะไรที่เกินตัวหรือว่าเสี่ยงมากเกินไป คนที่ทำแบบนี้เป็นคนที่ทำธุรกิจแบบไม่เสี่ยง และทำอะไรก็มักจะพบกับความสำเร็จเสมอ สำหรับการทำธุรกิจนั้นคงต้องเข้าใจว่ายิ่งเสี่ยงน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดี และการที่จะลดความเสี่ยงให้เหลือน้อยที่สุดก็คือเราควรรู้ในเรื่องที่เราทำมากที่สุด และพยายามหาความรู้รอบตัวให้ได้มากที่สุด เปิดโลกทัศน์ให้กว้างไกลมากที่สุด ดังนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำที่สุดก็คือการหาหนังสือบริหารธุรกิจหรือว่าศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับธุรกิจเพื่อเพิ่มเติม ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่สำคัญตัวหนึ่งสำหรับการทำธุรกิจ ขอให้คิดว่ายิ่งเราเก่งเรารู้มากขึ้น ก็จะทำให้ธุรกิจและชีวิตของเราดีขึ้น ฉะนั้นจึงควรที่จะตื่นรู้ในทางธุรกิจอยู่เสมอ คำว่าตื่นรู้ในธุรกิจนั้นอาจจะหมายถึงการมีสติ การมีไฟ รู้ตัวในการทำงานตลอดเวลาว่าอะไรควรทำ อะไรควรหลีกเลี่ยง มีความพร้อมทางด้านจิตใจที่จะเผชิญกับวิกฤตที่เกิดขึ้น มีใจสู้ที่จะพลิกทุกวิกฤตให้เป็นโอกาส หรือพร้อมที่จะรับความสำเร็จอย่างมีสติ ไม่หลงทาง ไม่ยึดติดอะไร ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว และเชื่อมั่นอยู่เสมอว่าสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นในทุกวินาทีที่ทำธุรกิจอยู่ เราคงต้องตระหนักอย่างจริงจังว่าหนทางที่จะทำให้ตนเองพลาดน้อยที่สุดในการทำธุรกิจก็คือเราต้องรู้ให้มาก และยิ่งมีประสบการณ์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมากเท่านั้น หรือหากคุณคิดว่าการซื้อหนังสือแนวนี้มาอ่านให้เยอะๆเป็นการลงทุนที่ไม่จำเป็น หรือสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจอาจจะต้องการเงินไว้สำหรับการทำธุรกิจก็ขอเสนออีกแนวทางนึงว่าลองไปหาอ่านหนังสือในห้องสมุดหรือว่าแม้แต่จะดูบทความจากเว็บไซต์ต่างๆที่ดูได้ฟรีแค่นี้คุณก็จะได้อ่านหนังสือดีๆมากมายแบบไม่มีขีดจำกัดแล้วค่ะ แต่ว่าจุดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อได้เสียเงินซื้อหนังสือหรือว่าการบริการต่างๆที่เกี่ยวกับความรู้เข้ามาแล้วเราต้องตั้งใจศึกษามัน ต้องตั้งใจอ่านหนังสือ นักธุรกิจบางคนนะคะ ซื้อหนังสือเข้ามากองไว้เต็มห้อง แต่ว่าบอกตัวเองว่ารอให้ว่างแล้วค่อยอ่าน ก็คือร้อยทั้งร้อยก็ไม่ได้อ่านหรอกค่ะ เพราะว่าใจมันบอกว่ายังไม่ว่าง เอาแค่สารบัญยังอ่านไม่หมดเลย หลายคนไปยุ่งอยู่กับการเสียเงินแทนที่จะยุ่งอยู่กับการหาเงิน หากใครที่เคยทำแบบนั้นก็ลองตั้งใจใหม่ก็คือให้อ่านแล้วคิดว่าหนังสือนั้นมีประโยชน์มากจริงๆ ขอให้คิดว่าเวลาที่เราอ่านหนังสือคือเรากำลังมุ่งมั่นที่จะทำธุรกิจให้สำเร็จอยู่ เรากำลังเดินไปสู่ความสำเร็จอีกก้าวแล้ว แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำก็คืออย่าไปกลัวว่าเราจะทำไม่ได้ เพราะว่าแท้จริงแล้วเราทุกคนไม่ได้เกิดมาพร้อมความสามารถทางการบริหารธุรกิจหรอกค่ะ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ฝึกกันได้ นักธุรกิจหรือว่า CEO ที่โลกยอมรับทุกคนมีหนึ่งข้อที่เหมือนกันหมดก็คือ ทุกคนเป็นผู้แสวงหาความรู้อย่างไม่หยุดนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้นทั้งบิลเกต วอร์เรน บัฟเฟตต์ แจ็คเบล สตีฟ จ็อบส์ ก็คือเพียงขอให้คุณตั้งใจที่จะอัปเกรดตัวเองให้ดีเสมอเก็บในทุกรายละเอียด แต่เลือกเอาเฉพาะที่มีประโยชน์และนำมาใช้เพียงส่วนหนึ่งส่วนใดมาประยุกต์ทดลองใช้ให้ดีกับคุณเอง ไม่ว่าจะผ่านจากการสังเกต CEO ผู้บริหารจากหัวหน้างานของเราคนรอบข้าง หรือจะเป็นจากการอ่านหนังสือ การหมั่นเข้ารับฟังการอบรม ยิ่งเราขวนขวายมากเท่าไหร่ เราก็จะมีโอกาสเป็นผู้ชนะในธุรกิจมากขึ้นเท่านั้นพอถึงตรงนี้หลายคนอาจจะนึกว่าผู้ชนะมีมากกว่าหนึ่งคนได้เหรอ เพราะตามปกติแล้วผู้ชนะต้องมีแค่คนเดียว นอกนั้นก็เป็นที่สอง ที่สาม ตามลำดับ แต่บอกได้เลยว่าในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ อย่าคิดแบบนั้นว่าเราชนะไม่ได้ เพราะในสนามชีวิตหรือสนามธุรกิจมันไม่ใช่สนามกีฬาค่ะ โลกธุรกิจนั้นกว้างใหญ่และมีพื้นที่เพียงพอเสมอสำหรับผู้ชนะทุกคน ไม่จำเป็นว่าหากมีผู้ชนะในเส้นทางนี้หรือธุรกิจนี้แล้วจะมีผู้ชนะอีกไม่ได้อย่างในวงการคอมพิวเตอร์คุณอาจจะคิดว่าบริษัท Microsoft ของบิลเกตส์คือผู้ชนะในธุรกิจนี้ เป็นเรื่องจริงที่ว่าเขามีผลประกอบการที่ดีที่สุด แต่ก็อย่าลืมว่าบริษัทอื่นๆ อย่างบริษัทเดลของไมเคิลเดลก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม มียอดขายในแต่ละปีอย่างมหาศาลเหมือนกัน หรือจะเป็นบริษัท Apple ของสตีฟ จ็อบส์ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่ที่หนึ่งของโลกไอที แต่ก็ยังไม่ใช่ผู้แพ้ เพราะเขามีผลิตภัณฑ์มากมายที่ทำเงินและสร้างชื่อเสียงให้ก้องโลก อย่างเครื่องคอมพิวเตอร์ Apple และระบบปฏิบัติการ Mac โอ เอส ในหลายๆเวอร์ชันที่คนใช้งานทั่วโลกต่างก็ยอมรับว่าคุณภาพและความยอดเยี่ยมนั้นไม่แพ้ Windows ของ Microsoft เลย อีกทั้งยังทำอะไรที่ Windows ทำไม่ได้ตั้งหลายอย่าง โดยเฉพาะกับโปรแกรมเกี่ยวกับกราฟิกและการตัดต่อภาพทั้งหลาย ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เด่นที่สุด รวมถึงผลิตภัณฑ์ในตระกูล iPad และ iPhone ที่ถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการไอทีของโลกด้วยการยกคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเครื่องไปไว้ในอุปกรณ์เล็กๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เล่นเอา Microsoft ที่ถือว่าเป็นที่หนึ่งต้องมองแบบตาปริบๆไปเลยเหมือนกัน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในธุรกิจแล้วไม่มีตำแหน่งผู้ชนะแบบตายตัว ในทุกวินาทีมีผู้ชนะเกิดขึ้นใหม่เสมอ โดยเฉพาะความสำเร็จนั้นแบ่งสรรกันได้ คุณทุกคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วมุ่งหมายในความสำเร็จจึงมั่นใจได้ว่าขอเพียงคุณพยายามเต็มที่มันย่อมมีพื้นที่สำหรับคุณในฐานะผู้ชนะรออยู่อย่างแน่นอนไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม แต่ต้องเป็นธุรกิจที่สุจริตด้วยนะคะ เพราะการทำธุรกิจที่ทุจริต แม้มันจะให้รายได้ดีแค่ไหน แต่มันก็ยังเสี่ยงที่วันใดวันหนึ่งคุณอาจจะโดนลงโทษตามกฎหมาย อันจะเป็นการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสร้างมาให้พังทลายลงกับตา สำหรับใครที่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการ เช่นอาจทำงานประจำอยู่ หรือว่ากำลังพยายามรวบรวมทุนเพื่อเปิดกิจการ ก็ขอชวนให้อ่านสิ่งที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่จะช่วยแนะแนวให้คุณได้ จริงอยู่ที่การได้เป็นเจ้าของกิจการนั้นคือโอกาสเดินไปสู่ความมั่นคง ข้อดีอย่างมากของมันคือการที่เราได้รับผลตอบแทนมากกว่า แต่แน่นอนว่าจู่ๆเราจะกระโดดไปเป็นเจ้าของกิจการโดยที่ไม่มีความสามารถเพียงพอนั้นไม่ได้ เพราะมันจะกลายเป็นการนำชีวิตไปสู่ความเสี่ยงแทน ในเบื้องต้นสิ่งที่ควรควรทำก็คือการสะสมทุนรอนให้เพียงพอในระดับหนึ่งเสียก่อน อย่าหวังเพียงน้ำบ่อหน้า และอย่าหวังการกู้เงินหรือยืมเงินทั้งหลายด้วย ไม่ว่าจะอย่างไรเราก็ควรมีทุนของตัวเองไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ต้องใช้ในการลงทุนทั้งหมด หากจะกู้หรือยืมก็เอาให้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อป้องกันหากเกิดกรณีที่เงินหมุนไม่ทัน เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดเพราะดอกเบี้ยเงินกู้ท่วมหัว การที่เราจำกัดไม่ให้ตัวเองกู้มากไปนั้นจะเป็นการลดโอกาสการเกิดหนี้ไปในตัว หรือถ้าจะให้ดีก็ควรเริ่มต้นเมื่อพร้อม ซึ่งคำว่าพร้อมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงพร้อมทางการเงินเท่านั้น แต่เราต้องพร้อมในฐานะว่าที่เจ้าของกิจการ เราต้องมีศักยภาพพอ เราต้องรู้จักประเมินและมีไหวพริบสำหรับรับมือกับทุกสถานการณ์ เพราะเมื่อคุณเป็นเจ้าของกิจการแล้ว มันจะไม่ง่ายเหมือนตอนที่คุณทำงานเป็นพนักงานอีกต่อไป เพราะคุณต้องคิดว่าต้องทำ ต้องสร้างทุกอย่าง ไม่เหมือนตอนทำงานกินเงินเดือนที่อย่างมากคุณก็แค่ทำตามขอบข่ายหน้าที่ที่รับผิดชอบเท่านั้น เราจึงควรหมั่นฝึกฝนตนเองค่ะ งานปัจจุบันที่ทำก็ทำให้เต็มที่เพื่อฝึกปรือฝีมือ ตามด้วยการสังเกต การบริหารของหัวหน้าและการวางนโยบายของบริษัท สิ่งเหล่านี้จะเป็นแนวทางให้เรานำไปปรับใช้ในอนาคตตอนทำกิจการของเราได้เป็นอย่างดี ระหว่างนี้ควรอัปเกรดความรู้ไม่ว่าจะเป็นการนำตัวเองไปศึกษาต่อไปอบรมหรืออ่านหนังสือเพื่อเพิ่มพูนความรู้อย่างสม่ำเสมอ เหล่านี้จะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับการเป็นเจ้าของกิจการได้เร็วขึ้น จำไว้นะคะว่าอย่าชะล่าใจ อย่าคิดแค่ว่าเมื่อฉันมีเงินเมื่อไหร่ก็เปิดกิจการตัวเองได้เลย คนที่คิดแบบนี้ทุนศูนย์มานักต่อนักแล้ว เราต้องเตรียมตัวให้ดี เหมือนก่อนจะยิงอะไร เราต้องเล็งให้ดีๆ เพื่อให้มันโดนเป้าอย่างแน่นอน ไม่ใช่ยิงเปะปะ แล้วคิดเอาเองว่ามันน่าจะโดนสักนัดหนึ่ง แบบนั้นเปลืองกระสุนแย่เลยจริงไหมคะ สู้เราทำได้ชัวร์ เล็งให้ดีแล้วค่อยลงมือดีกว่า แม้จะไม่สำเร็จในทันที แต่ก็ดีกว่ายิงจนกระสุนหมด หรือทำจนหมดโอกาส หมดเงินทุน แล้วก็ยังไม่เข้าเป้าแม้แต่นัดเดียว สำหรับสิ่งที่จะปรากฏต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคดีๆ แนวทางที่คุณควรจดจำแล้วก็นำไปใช้เพื่อความก้าวหน้าทางธุรกิจหรือว่ากิจการของคุณ โดยหนังสือเล่มนี้จะแบ่งออกเป็นสองภาค โดยภาคแรกจะนำเคล็ดลับต่างๆ ของสุดยอดกลยุทธ์การทำธุรกิจ และการบริหารงานของคุณให้ก้าวหน้า ซึ่งจะเป็นการนำเอาหลักการคิดและกลยุทธ์ของเหล่า CEO ระดับโลกและสุดยอดของประเทศมาบอกกล่าวให้คุณได้ทราบกันว่าคนที่ประสบความสำเร็จนั้นต้องคิดแบบไหนต้องทำอย่างไร และอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบแห่งความสำเร็จอันแสนยั่งยืนและมั่นคงของพวกเขา การอ่านในภาคแรกนี้ก็เปรียบเสมือนทางลัดของความสำเร็จที่ CEO เหล่านั้นคิดและทำในเรื่อง ของลูกค้าและลูกน้อง ส่วนเนื้อหาในภาคสองก็จะเป็นการรวบรวมเทคนิคดีๆเพื่อชนะใจลูกค้าโดยเฉพาะ เพื่อความเป็นต่อในทางการตลาด ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจใดหรือขายอะไรก็ตามแต่ การทำตนเองให้เด่นนั้นจะเสริมโอกาสเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดและแน่นอนว่าผลกำไรของคุณก็จะเพิ่มขึ้นทันที แต่ก็ดังที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าเทคนิคที่นำมาคือกลยุทธ์ที่เหมาะสำหรับการนำไปพลิกแพลงตามด้วยการบอกว่าควรพลิกแพลงอย่างไรให้ได้ผล เพราะคนมากมายรู้เทคนิคสารพัดแต่กลับไม่สามารถที่จะพลิกแพลงเทคนิคเหล่านี้ให้กลายเป็นความสำเร็จได้ เพราะว่าคำตอบและแนวทางทั้งหมดรอ อยู่ แต่ว่าคุณไม่อ่านมัน ดังนั้นก็คืออย่าลืมที่จะศึกษาแล้วก็อ่านมันด้วยนะคะ การเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ก็คือไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยจริงๆแล้วคุณทำได้แน่นอน แต่ว่าขอเพียงคุณต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นและหมั่นใฝ่รู้ ขออย่าได้หยุดการเรียนรู้ลงเพียงแค่การอ่านหนังสือเล่มนี้ แต่ว่าขอให้อ่านหนังสือเล่มอื่น ที่คุณว่าน่าสนใจเพื่อเพิ่มความเพิ่มเพิ่มพูนความรู้ในตัวคุณด้วย ตามด้วยการเสาะหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อทำให้โลกทัศน์และวิสัยทัศน์ของคุณกว้างไกลอยู่เสมอ และที่สำคัญก็คือสารพัดเทคนิคสารพัดกลยุทธ์ที่คุณได้ทราบไปนั้นจะไม่มีวันเกิดประโยชน์อะไรเลย หากคุณไม่เอาไปทำไม่ลองปฏิบัติ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่ามันทำงานอย่างไร มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร และขอให้ลงมือทำจนเกิดผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในแบบที่คุณปรารถนา ขอให้มีความสุขในชัยชนะที่กำลังเดินมาสู่ชีวิตของคุณทุกคน